สวัสดีค่ะ วันนี้มีทริคจะมาพูดคุยเรื่องการออกหนังสือเตือน การออกหนังสือเตือน นายจ้างหรือบริษัท จะต้องออกใบเตือนซ้ำกี่ครั้งถึงจะเลิกจ้างได้ กรณีที่พนักงานกระทำความผิด และนายจ้างได้ทำการออกใบเตือน เพื่อทำการตักเตือนพฤติกรรมไปแล้วนั้น แต่พนักงานยังมีการฝ่าฝืนหรือกระทำผิดซ้ำในเรื่องเดิม ภายใน 1 ปี นายจ้างสามารถเลิกจ้างได้โดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยนะคะ เว้นแต่เป็นกรณีร้ายแรง หรือมีความผิดพรบกฎหมายอาญา นายจ้างสามารถเลิกจ้างได้ทันที โดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยค่ะ แต่การออกหนังสือเตือนให้มีผลตามกฎหมาย ต้องออกให้ครบองค์ประกอบด้วยนะคะ การทำงานในปัจจุบัน นายจ้างและลูกจ้างจำเป็นจะต้องใช้ความถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกัน จนบางครั้งก็ละเลยการปฏิบัติตามขั้นตอนที่ถูกต้อง แต่เมื่อถึงคราวที่อยากจะถ้อยทีถ้อยอาศัยกันแล้ว ก็อยากให้การเตือนด้วยวาจาในครั้งก่อนหน้านั้น มีผลบังคับทันที เช่น นายจ้างรายหนึ่งที่ให้ลูกจ้างออกเพราะลูกจ้างมีความผิดจริง มาทำงานสายบ่อยๆ เตือนหลายครั้งแล้วก็ยังไม่ปรับปรุง แต่สุดท้ายนายจ้างรายนี้ต้องจ่ายค่าชดเชย และค่าตกใจในการเตือนครั้งก่อนก่อนนั้น เพราะการเตือนครั้งก่อนๆนั้น เป็นการเตือนด้วยวาจา ไม่ได้เป็นการเตือนลายลักษณ์อักษร ซึ่งเกิดเป็นคำถามคาใจหัวหน้างานว่า พี่เคยเตือนด้วยวาจาหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ยังไม่แก้ไข ก็เลยให้ออก ก็เขาผิดจริงๆ ทำไมเราต้องจ่ายค่าชดเชยอีกล่ะ ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานแล้ว การเตือนที่จะมีผลถึงขั้นเลิกจ้างได้ โดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยนั้น ต้องเป็นการเตือนเป็นลายลักษณ์อักษร และมีรายละเอียดประกอบดังนี้ค่ะ 1. ต้องทำเป็นหนังสือเตือนเป็นลายลักษณ์อักษรอย่างเป็นทางการ 2. ระบุให้ชัดเจนถึงผู้กระทำความผิด ลักษณะของความผิดรายละเอียดเกี่ยวกับการกระทำความผิด หากเป็นการฝ่าฝืนระเบียบข้อบังคับ นายจ้างต้องระบุข้อห้ามตามนั้นด้วย 3. ต้องมีข้อความระบุข้อห้ามไม่ให้ลูกจ้างทำความผิดเดียวกันอีก หากยังกระทำอีกก็จะต้องถูกลงโทษ หากลูกจ้างทำความผิดในความผิดเดียวกันภายในระยะเวลา 1 ปี นับแต่ทำความผิดครั้งแรก นายจ้างก็จะมีสิทธิ์เลิกจ้างได้โดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย อันนี้เป็นหลักกฎหมาย เว้นแต่ในข้อบังคับของนายจ้างจะกำหนดเป็นอย่างอื่น เช่น จะต้องมีการเตือน 3 ครั้ง ก็ต้องว่ากันไปตามข้อบังคับ โดยวิธีการร้องขอให้ออกหนังสือเตือนนั้น ขอให้ติดต่อ HR หรือ HRBP ให้เข้าไปช่วยดำเนินการ และยังเป็นการป้องกันไม่ให้บริษัทดำเนินการผิดตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานอีกด้วย แล้วพบกันใหม่เรื่องต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ